คุณรู้ไหมครับว่า Facebook Apple Google Amazon หรือว่า ChatGPT เขามีวิธีการคิด Product อย่างไร ที่จะทำให้ Product ของเขานั้นประสบความสำเร็จ และทำให้ลูกค้าเขาหลงรักเขา ถ้าคุณอยากรู้เบื้องหลังวิธีการคิดของ Product เหล่านั้น ว่าพวกเขานั้นทำอย่างไร ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่คุณลงคอร์สคู่มือการเป็น Product Manager จาก 0 ถึง 100 สวัสดีครับ ผมปาล์มณภัทร ปัจจุบันผมเป็น Product Manager อยู่ที่บริษัทชั้นนำแห่งหนึ่ง ผมมีประสบการณ์ด้าน Product Management มาแล้วกว่า 4 ปี ผมได้นำประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยมาออกแบบคอร์สเรียน เพื่อที่จะช่วยเพิ่มโอกาสการสร้าง Product ให้ประสบความสำเร็จให้กับทุกคนเนี่ยได้มากยิ่งขึ้น คุณจะพบว่า Product Manager นั้นต้องเจอปัญหาอะไรบ้าง และ 5 เหตุผลที่ว่าทำไม Product Manager ถึง manage Product ของเขาได้ล้มเหลว นอกจากเนื้อหาแล้วเรายังมีเวิร์กช็อปให้ทุกคนได้ลงมือทำกันด้วย คุณสนใจคอร์สนี้แล้วใช่ไหมล่ะครับ มาสมัครกันได้เลยครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ และอย่าพลาดโอกาสที่จะเป็น Product Manager ที่เก่งขึ้น แล้วมาพบกับผมได้ที่ FutureSkill ครับ